สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงนะคะ ย่าหนิงก็มาหาเก็บผักหวานนะคะ วันนี้ขึ้นเขาเก็บผักหวานนะคะ มาคนเดียวสบายดีกว่า ไม่ยุ่งไม่ยาก โอ้ นี่ค่ะ ฝนตกแล้วผักหวานก็ป่งยอดเยอะเหลือเกินนะคะ โอ้ พรุ่งนี้ก็จะมาอีกค่ะ มาเก็บผักหวาน ฝนตกแล้วผักหวานออกมากเลย ออกมากเยอะๆเลย ผักหวานยอดสวยๆทั้งนั้นเลย ต้นนี้ โอ้ ต้นนี้ก็ออกเยอะ พรุ่งนี้ต้องเอาข้าวมากินด้วย ห่อข้าวมากินด้วย วันนี้น้ำก็ไม่ได้เอามาลืม ลืมทั้งเอาน้ำ ลืมทั้งเอาขนม ลืมทั้งเอาข้าว ลืมทั้งถอดกุญแจรถด้วย โอ้ย เนาะ อะไรจะขนาดนี้ ความคิดไปไหนหมด จิตใจไปไหนหมด ลืมหมดเลย เดี๋ยวก็จะเดินโก เดี๋ยวก็จะกลับแล้วล่ะค่ะ จะเลาะกลับแล้ว ได้เยอะแล้ว นะคะ ได้เยอะมากแล้วนะคะ เสียงจักจั่นร้อง จักจั่นก็เยอะเหลือเกิน โอ้ เราจะได้เอาตังมาติดจักจั่น เขาก็ใช้ตังนะคะ ใช้ตังเขาเรียกว่าเหนียว เอามาติดปีกจักจั่น ของกินบ้านเราภูเขาเยอะ ถ้าฝนตกแล้วก็มีหลายแบบหลายอย่าง มีจักจั่น มีดอกกระเจียว มีเห็ด มีหอย มีปู ของธรรมชาติทั้งนั้นนะคะ ของกินบ้านเราเป็นของที่อร่อยอร่อยธรรมชาติธรรมชาติทั้งนั้นนะคะ ถ้าคนมาไม่ใช่พื้นที่ก็เหมือนว่าแหละเนาะ ได้ซื้อกินเหมือนเดิม หากินไม่เป็น มันเฉพาะคนพื้นที่ ที่หากินเป็นนะคะ อีกสักสองสามวันมาอีก ได้เยอะเลย มันก็แตกอีก มันก็ป่งขึ้นมาอีก ป่งยอดอีก ไปเราก็เก็บเสร็จแล้ว ก็เดินไปต่อ วันนี้มาคนเดียว เงียบ ไม่มีใครมาเลยมั้ง ดูเงียบเงียบ ได้ยินแต่จิ๊กจั่นร้อง โอ้ คนเขาไม่อยากกินผักหวานบ่เขาก็ไม่มา มีแต่เรามาคนเดียวนี่บ่เราก็เดินมานี่ก็เจออีก เราก็เก็บอีก ผักหวาน ไปที่ไหนก็เห็นผักหวาน เพราะว่ามันฝนตกแล้ว ผักหวานก็จะเริ่มออกเยอะแล้ว ก็สนุกนะคะ เก็บผักหวานวันนี้นะคะ สนุกดี เก็บคนเดียว ไม่มีใครแย่งชิง สนุกมาก นี่โอ้ย ข้างล่างจะเอาได้ยังไงนี่ ตัวข้างล่างจะลงไปเอาได้ยังไง โอ้โห ลงไปไม่ได้หรอก ถ้าเราลงไปแล้วก็จะเลาะอ้อมไปตรงนั้น ลงไปตรงนู้น เราก็จะไปเอา ต้นนู้น เราก็จะเลาะไปทางนู้น ไปที่เดิมของเรา เราที่เราเคยไป โอเค เดี๋ยวมาดูต้นนี้ก่อน ต้นนี้ไม่มี เราจะลงไปตรงนี้ ส่วนต้นนู้น หิวน้ำก็หิว โอ้ย ถ้าไม่มีข้าวก็มีแต่น้ำก็ยังดีเนาะ แต่น้ำก็ไม่ได้เอามา เราก็จะลัดเลาะลงตรงนี้ ไปทางเดิมของเราที่เคยไป อุ๊ย บอกนะว่าขาดแล้วเนี่ย อืม นี่ค่ะ เราได้เต็มกระหยังแล้ว เราได้เยอะมากอะ จะเต็มแล้วนะคะ นี่ค่ะ เยอะจริงๆ เป็นผักหวานที่ยอดอ่อน สวยสวยสุดเลย นี่ เดี๋ยวเราจะเก็บยอดนั้นอีก หิวทั้งข้าว หิวทั้งน้ำตอนนี้ โอ้โห นี่สวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ แตกยอดสวยๆเลย หิวก็ต้องทนแล้ววันนี้ เจอผักหวานเยอะขนาดนี้เนาะ โอ้ย ขึ้นโขดหิน แล้วก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ย่าหนิงด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ